กราบสวัสดีเด้อสบายดีเด้อพ่อเป็นพี่น้องเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาเนาะคลิปนี้ก็ดี กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องเวลาประมาณสองทุ่มเด้อแนวกินก็บ่มีอย่างไรมากมายพี่น้องเอ้ย นึ่งปลาตะเพียนพี่น้องนึ่งปลาตะเพียนใส่กับผักคะน้า อันนี้หมกปลาซิวค่ะหมกปลาซิวนะครับหมกปลาซิวหมกปลาซิวหมกปลาซิวบ้านเฮานะ อันนี้แจ่วมะพริกพี่น้องแจ่วมะเขือเทศพริกเผามะเขือเทศพี่น้องเอ้ยมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันนะพี่น้องมา บ่าวสกลก็ขอกราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ลงบ่ค่อยได้ลงคลิป YouTube เพราะว่า มันยากพี่น้องครับ ก็เลยบ่ค่อยได้ลงพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเนาะ มื้อนี้สิทาปากเด้อปากแตกปากแห้งพี่น้องเอ้ย อ่ะมากินนึ่งปลานำกันพี่น้องนึ่งปลาตะเพียนเด้อพี่น้องเด้อ อืม กระทักอยู่เลยพี่น้องเอ้ยนัวอยู่ อืม แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย นึ่งใส่ผักคะน้า วาย มันเป็นแต่แซ่บกระดอกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ยจ้ำแจ่ว อืม อืม ครับพี่น้องเอ้ย อืม อืม ขอห้องพี่น้องเอ้ย อันนี้หมกปลาซิวนั่นนะ เพื่อนมาขายบางเวียน แต่บ่าวสกลได้หัวมันได้เนี่ย ก็อาจจะมาชัดพี่น้องเลย มันเดี๋ยวเขาจะว่า แต่งหน้าบ่ทาลิปบ่แม่นอยู่พี่น้องเลย แต่งหน้าทาลิปอยู่นะบ่าวสกลก็ดี ปากแตกปากแห้งพี่น้องเลยมันหนาว หนาวครับหนาว อืมจับพี่น้องเลย ลงพี่น้อง จะไข่จะแม่นไข่เพิ่นเอาออกแล้วนะคิดว่า ขีดละสิบบาทครับถืออยู่ร้านค้าขีดละสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ เอาเอาพี่น้องแซ่บๆนำกันยังพอแรง อืม นัวพี่น้องเลย ต้นหอมมาบวกหนึ่งเด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อืมแซ่บ คิดก่อน แดงเกี้ยงคืนพี่น้องเอ้ยเป็นตะเพ็ดนะ มาพี่น้องมาข้าวแลงนำกัน ใส่แม่บ่สกลค่ะ ใช้เสียงตรงเด้อพี่น้องเด้อใช้เสียงตรงอาจสิ เสียงสิบ่เข้า บ่ดัง ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนใช้ไม้สายบ่าวสกลสิเว้าใต้โต๊ะแล้วมันเน็บใช่นี้ดังดีซัก นี่อาจสิบ่เข้าก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงกันประมาณสองทุ่มได้มื้อนี้ก็ดี อืม แซ่บพี่น้อง เผ็ดแต่พี่น้องเอ้ย เผ็ดอยู่นะ ขนาด อืม อืม เอาคำง่ายๆเพื่อนเลย ม้วนแค่ ปลาตะเพียนหนึ่ง ชีวิตคนเราจะไปคิดอย่างมากมายพี่น้อง เกิดขึ้นมาเพราะหน้ากันจะว่ายัง อืม อะไรจะมีความสุขให้เราเราทำไปเลยพี่น้อง เด้อ อย่าไปซีเรียสจะไปมากมาย ขอโทษไปเลยพี่น้องเลยสามนิ้วยุ่มเลยแซ่บ แซ่บแห้ง อยากกินก็กินพี่น้อง อืมครับพี่น้องเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องทุกกำลังแรงใจ บ่าวสกลกา อาจจะไปได้เม่นตอบ บางบางคนก็ตอบแน่บางบ้านนะ ก็ตอบอยู่พี่น้องเลย ก็ขอโทษขออภัยครับ อาจจะไปบ่ฮอดบ่ถึงมันก็ ยากทางภารกิจส่วนตัวนะพี่น้องเนาะอืม ก็ขอบคุณขอบคุณที่พี่น้องมาเม่นให้ กดใจให้นะพี่น้องเด้อกดแชร์ให้กดใจกดไลค์ให้นะ ขอบคุณขอบคุณมากมายครับพี่น้อง ขอให้เป็นกำลังใจให้กันไปตลอดเด้อพี่น้องเด้อ บางบางบางบ้านเนาะบางสกลก็บ่ได้บ่ได้คอมเมนต์นะ อาจจะเป็นแบบว่า กดไลค์ให้เลยนะบางสกลสิบ่ค่อยคอมเมนต์สิกดไลค์ให้ เข้าไปเบิ่งแล้วก็กดไลค์เลยพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอโทษขออภัยอาจสิบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องไอ้แซ่บเด้ นึ่งปลามันแซ่บกว่าเราเรียกนึ่งปลาตะเพียนพี่น้อง บางคนนึ่งเครื่องโต๊ะมันบ่ได้นึ่งหมดโตแล้ว แบ่งไว้เครื่องนึงกันย่างมือ อืม ประมาณสองทุ่ม ครึ่งๆประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลง แล้วอยู่หลังบ้านมุมเก่ามุมเดิมเลยพี่น้องเอ้ยบ่าวสกลคนเดิมก็มุมเก่ามุมเดิมแหละ แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ยแซ่บแฮง มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำเดียว เมืองสกล กินข้าวน้ำเดียวเขาว่า พี่น้องต่างประเทศกันมาเด้อมากินข้าวน้ำกัน นึ่งปลาพี่น้องเอ้ยนึ่งปลาตะเพียนนะกับแจ่ว แจ่วมะเขือเผามะเขือเทศพี่น้องเอ้ย คลิปนี้จะแต่งหน้าทาปากเพราะว่าปากมันแตกพี่น้องมันหนาวลมแห้ง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ฮะว่าอะไรมากมายพี่น้องอิ่มเลยนะ ก็ทั้งข้าวกับห้องแจ่วกับเพชรหนึ่งปลากับห้อง ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องมากมายนะครับ สำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องอยู่ดีแม่งทุกคนสบายดีพี่น้อง